สวัสดีครับฟลุ๊คจะมารีวิว pop it ไฟฟ้าครับ
ครับผมเริ่มเลยครับเอาแกะเลยครับ
ก็แกะได้อยู่แล้ว
ใช่แต่ที่เราซื้อมาแม่ค้าเขาใส่ถ่านให้เราแล้วอ่ะ
ใช่อะแต่มันแกะยังไง
อ่ะแกะได้ไหมแม่แกะให้ไหมครับ
แกะยังไง
โอ้ค่อยๆค่อยๆครับ
เจ็บ
ได้ไหมครับ
อืมได้แล้ว
ได้แล้วค่อยๆดึงออกมาค่อยๆดึงออกมาครับเดี๋ยวมันพังครับปุ๊กค่อยๆดึงครับ ดึงพลาสติกออกมาครับปึ๊บนั่นน่ะโอ้เบาๆเบาๆไหนดูสิปุ๊กหันหน้าให้แม่ดูสิมันเป็นยังไงแม่แม่หันหน้ามาอย่างนี้มามามันเป็นอย่างนี้มามามาให้เพื่อนเพื่อนดูโอ้เปิดเครื่องเปิดเครื่องตรงไหน
Welcome to the puzzle game.
ก็คือตุ่มตรงนี้ อ่า อ่าแล้วเล่นยังไงครับ สอนเพื่อนๆหน่อยครับ
Welcome to the puzzle game.
อ่า สอนเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่า มีไฟแล้วเราก็ต้องกดเนาะ มันเป็นไฟฟ้า ตึ๊บ เอากดตึ๊บ ตึ๊บ ปูผ่าน แล้วกดยังไงอะข้างหลังมันกดข้างหลังให้มันผ่านไปใช่ปะให้มันเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่าอ่ะแล้วเอาทีช้าๆหนึ่ง กดข้างหลังไหนเอาหันมาให้แม่ดูก่อนอ่ะ กดให้หมดก่อนแล้วก็หันให้แม่ดูดิ หัน อ่ะกดกด เออ เออ
ดูกันนะ ดูนะเนี่ยนะ
อ่ะหันหลังตรงไหนตรงไหน กดตรงไหนอะข้างหลังนี้เพื่อให้มันเด้งมา
เพื่อนะ
อ้าว กดตรงไหน อ่า นี่นะ อ้าว เห็นไหมมันเด้งมาแล้ว อ๋อ กดตรงนั้น อ่ะกด อู้ ผ่านด่าน อ้าวไป โอ้ หนูไปด่านต่อไปสิ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปด่านต่อไป ได้แล้ว เอาไป ไป อู้ อ้าว ไป ด่านต่อไป กด เก่งมาก อืม ช้าๆหน่อยครับ ช้าๆหน่อยครับ อ่า
Welcome to the puzzle game.
อ่ากด ทำไมอ่ะ ปิดเสียง อ๋อ มันปิดเสียงได้ใช่ป่ะ อ๋อ นี่เร่งเสียง โอเค อ้าว ปึ้ม ดึงดึง โอ้ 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 ผ่านได้แล้วอ่ะ สอง สิบ
สนุกมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปหาเล่นกันดูครับ
เย้อ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูครับ
นี่
สนุกมากเลยครับ อื
Welcome to the puzzle game.
ม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องฟลุ๊คด้วยนะครับในการทำคลิปครับ
ยังยัง
บ๊ายบายคร
บ๊ายับายครับ
บ